มาพูดถึงบิ๊กแมตช์ในสัปดาห์นี้นิดนึงแล้วกัน
อืม
สเปอร์ลิเวอร์พูล
สงครามสัตว์ปีก
เออ
อุ้ย
ไอ้แต่คู่นี้เวลาเจอกันแม่งสนุก
นะมันนะมันนะ
บอลเกมรุกทั้งคู่
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
สำหรับผู้หญิงก็คือซองฮึงมินและสบอสไลน์
เออฟอร์มดีทั้งคู่ด้วย
เออ
เออ
เจ๊ดำ
เออเออ
สงครามสัตว์ปีก
ทัศนะเจ๊ดำหน่อยคู่นี้มองยังไง
จ้ะ คู่นี้จริงๆแล้วสเปอร์ในซีซั่นนี้ของลุงแอนช์ดีนะ
อืม
แล้วเขาเจอเขาเรียกเขาเจอ direction ที่ดี
ค่ะ
เหมือนกับลิเวอร์พูลเปรียบเลย ทีมชุด 2.0 ของเยนคล็อปก็มี direction ที่ชัดเจนขึ้น เพราะนั้นนี่จะเป็นเกมคุณภาพอีกเกมหนึ่งของฤดูกาลนี้
อืม อืม
ครับ
ของสุดสัปดาห์นี้เลย
อืม
เชื่อว่าเป็นเกมที่สนุกและมีประตูแน่ๆ
อ่า
ไอ้ 0-0 เนี่ยตัดทิ้งไม่มีทาง
อืม
อ่า
เกิดขึ้นยังไงยิงกันแน่
นี
ครับ
่
และ มันเป็นเกมเยือนของลิเวอร์พูลไง
อืม
เออ
เพราะนั้นขออนุญาตตัดความโหดเหี้ยมของลิเวอร์พูลทิ้งนิดหน่อยเพราะถ้าเป็นแอนฟิลด์อะกาไปเลยลิเวอร์พูลแน่นอน
อื ม โอ
ครับ
แต่ถ้าเป็นในสนามของสเปอร์
้
สเปอร์
โอกาสเสมอสูงเชื่อว่าคู่นี้มันฟัดกันแบบ
มีสัก
2-2 แล้วกัน
อืม
2-2
2-2
2-2
2-2
จันเมฆ3-1อีกไหม3-1นะ
อุ้ย 3-1 มันคงจะเป็นไปไม่ได้
สกอร์ยอดฮิต ยากเนาะ
เดี๋ยว
เพราะมัน
เออคิด
ออกมาจริงนี่ชัดเลยนะ
แต่ผมคิดว่า ผมว่ามีประตูเยอะ
อืม
อืม
มีประตูเยอะมากมากมากกว่า2ลูกมากกว่า2ลูก
โอ
อืม
ผมว่าแดนกลางสู้กันมันนะ
้
อืม
เพราะว่าลิเวอร์พูลก็พร้อมเสียูนะพูดเลย
เนี่ยเขาบอกประต ไม่ได้เยอะมากนะมี
มี
มีสอง
แค่สอง
สองคน
คน
ฝั่งเอง
ถ้าประตูเยอะผมว่าไม่ค่อยสนุกละ
อาจารย์หนุ่ย อาจารย์หนุ่ยยุ่ยเย็นแขนมุกเขา
มีประตูสองคน
มีประตูไม่เยอะมากฟุตบอลเล่นกันสองฝั่ง
ใช่แต่ผมอยากดูแดนกลางสู้กันเกมนี้แมดิสันกับ
อ่า
อ่า
โซเบอร์สไลแม็กลิสเตอร์อะไรพวกนี้อยากเห็นเขาเล่นกันเ
อืม
อืม
พราะว่ากองกลางเราไม่ค่อยดีเลยชอบดูกองกลางคนอื่น
<laughs>
อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าดูคนอื่นเล่นแล้วทำไมกลางเขา
สนุกใช่ไหม
เพลินนะ
ดีจังเลยนะ
ไหลลื่นนะ
ของเรานี่โอ้โห
ของเรานี่พี่บ่าวก็เสียวิโรจน์วิ่งจนหูลู่เลย
ถ้าไม่มี
โอ้ข้างบนเสียบอลไม่พักเลย
อัมราบัต
เออ
เละแน่
เกษมวิโรจน์นัดแรกมาดูอ้วนตุ๊บเลยมั้ย
อืม
ที่วิ่ง 4-5
ผอมแล้ว
ผอมแล้ว
นัดผอมแล้วแก้มตอบแล้วตอนนี้
วิ่งจนผอมเออใช่
เออ
อาจารย์ไม่ต้องใช่
แก้มตอบแล้ว
ใช่
เออ
วัน
ไป
ตอน
ก่อนเล่น
ทั่วทุกที่เลย
นี้ผอมแล้ว
กับแม็กทอมอ่ะเกษมวิโรจน์บอกโอ้ขอบคุณมากเลยน้ำหนักกูลงไปเยอะเลยเนี่ยเพราะมึงจ็อกเก่งเหลือเกินในเวร
เสียบอล
เหนื่อย
ไปทั่วจริงนะแต่จ็อก
ไม่วิ่ง เสียบอลไม่วิ่งด้วย
โอ้โห
เออ
ปวด
นะ
แล้วชี้เพื่อนไปเอาไปเอา
หัวเลย เกษมวิโรจน์ขอบคุณมากน้องบ่าวโอ้นี่ผอมไปเยอะเลยนี่เพรียวไปเยอะเลย
เออ โอ้แต่ว่าเขาไม่ได้เขายิงเยอะสุดนะตอนนี้
เออ
นะถ้าเนี่ยและเนี่ยแหละทีมมึงต้องคิดเลย
สัก เออ
ถ้าคนอย่างนี้ยิงเยอะสุดมึงต้องคิดแล้วนะ
สัก
คือข้างล่างไม่มี
สกอร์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 หน่อย
สกอร์เหรอผมมองไปทางสเปอร์ชนะ2-1
จำไม่เอา
โอ้
นี่เสมอแบบ 2-2อันนั้นสเปอร์ชนะ2-1
ครับ
แล้วเด็กหงส์อ่ะสองคน
ครับ
ไม่เจิม
ผมว่าลิเวอร์พูลชนะ
ชัดเจนนะชัดเจน
ไม่เจิม
ผมให้ลิเวอร์พูลชนะเลย
พี่ดาบอกไม่เจอนะ
ให้ลิเวอร์พูลชนะ
ไม่เจิมไม่เจิมไม่เจิมแต่สนุกแน่นอนเกมเนี้ยสนุกแน่นอนวัดกันไปเลย
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ โอเค
ว่าจะเป็นยังไงนะแต่สถิติ6นัดล่าสุดต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเยือนชนะ5เสมอ1นะ
ดีกว่า
โอ้
เออยังไม่
นี่แหละ
เออ
แพ้เลย
ถึงเชื่อว่าต่อให้สเปอร์ดียังไงมันมี head to head ตรงนี้เป็นค้ำอยู่
ผมมาชอบเกมเยือนด้วย
ไม่แต่ตอนนี้
อื
cycle ลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างนี้
ม
เปิดมาครึ่งแรกเอ้ยเปิดมาครึ่งแรกโดนก่อนเสร็จปุ๊บพักครึ่งคอปไปด่าด่าเสร็จปุ๊บเฮ้ยฮึดสู้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม อืมอืม
แต่ก็พยายามไม่ต้องก็ได้
อืม
ไม่ต้องก็ได้ใช่
เพราะบางเกมมันเสียว
<laughs>
เพราะ
ลุ้นเกิน
บางทีเนี่ยหมดคือหมดครึ่งแรกยังยิงไม่ได้เนี่ยนี่จะปิดไฟนอนแล้วไงคือใจ
เออ เออ มันแล้วบางที
เออ
ไม่ดี
ครึ่งแรกไม่ค่อยเป็นโลเป็นพายนะ
เออใช่ใช่อะไรก็ไม่รู้เล่นอะไรทิ้งน้องน้อยทิ้งน้อยพร้อมเสียได้ทุกเมื่ออะไร
งงงงงงเออ เออ
อ่า
ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเกมนี้สนุกแน่นอนแต่อย่าเสียเยอะถ้าเกิด
ครับ
อันนี้
จะเสียก่อนอย่าเสียเยอะ
อันนี้ยังดีนะไม่เป็นรถเป็นพายแค่ครึ่งเดียวนะ
อ่าของแมนยูไง
บางทีมนี่ 4-5 นัดนะบางทีมนะ
เออ
ยังไม่เป็นรถเป็นพายนะบางทียิงมั่วๆเข้าไปเฉยเลยนะ
เป็นยังไง เออ
เอองงๆเหมือนกันนะ
เออ
เออเอาว่าไป
เราไม่ระบุชื่อทีมแล้วกัน
อืมไม่ธรรมดา
อ่ะ